สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เรื่องราวบางอย่างก็เกินความเข้าใจของคนในเวลานั้น แต่สำหรับพวกเราในเวลานี้ เราสามารถเข้าใจเรื่องราวในภาพกว้างได้มากขึ้น เพราะพระวจนะของพระเจ้าได้บอกเรื่องราวในภาพกว้างไว้แล้วนะครับ หากเราอ่านและศึกษาไปข้างหน้า ก็จะรู้ว่าพระเจ้าทรงครอบครองอยู่ในทุกสิ่ง พี่น้องครับ เรื่องราวในวันนี้ทำให้เราเห็นว่าเวลาถูกวัดใจนั้น คนที่จริงใจนั้นก็จะได้รับความไว้วางใจกลับมานะครับ พระธรรม1 ซามูเอลบทที่ 28 ข้อ 1 ต่อมาในครั้งนั้น พวกฟีลิสเตียรวบรวมกองทัพเพื่อทำสงครามสู้รบกับอิสราเอล และอาคีชตรัสกับดาวิดว่า จงรู้แน่ว่าท่านกับคนของท่านจะออกทัพไปกับเรา ในภาษาของคนจริงเนี่ยจะเรียกว่าการวัดใจ ดาวิดกำลังถูกวัดใจ พี่น้องครับ ในบางสถานการณ์เราเองก็ถูกวัดใจนะครับ ขอให้เราจะตอบหรือสอบผ่านด้วยความจริงใจและความซื่อสัตย์เสมอครับ พระธรรม1 ซามูเอลบทที่ 28 ข้อ 2 ดาวิดทูลอาคีชว่า ดีพะยะค่ะ ฝ่าพระบาทจะได้ทรงทราบว่าผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทจะทำอะไรได้บ้าง และอาคีชรับสั่งกับดาวิดว่า ดีแล้ว เราจะตั้งท่านเป็นองครักษ์ของเราตลอดไป พี่น้องครับ เราเห็นได้ว่าดาวิดเป็นคนจริง และเป็นผู้นำที่กล้าได้กล้าเสีย ซึ่งผมเชื่อนะครับว่าดาวิดเองไม่ได้โกหก เขาพร้อมจะไปสู้รบกับอิสราเอลจริงๆ ผมขอเฉลยก่อนนะครับว่าสุดท้ายดาวิดไม่ต้องไปรบกับอิสราเอล พระเจ้าปกป้องเขาไว้ พี่น้องครับ เมื่อถึงเวลาถูกวัดใจ ขอให้เราจะยืนอยู่บนความซื่อสัตย์ เพราะคนที่ยึดมั่นและยืนอยู่ในความจริง จะไม่หวั่นไหวต่อแรงกดดันของโลกนี้ และคนนั้นจะได้รับความไว้วางใจกลับมาเสมอนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ที่เราสามารถไว้วางใจในพระองค์ได้เสมอ เพราะพระองค์เป็นความซื่อสัตย์ พระองค์เป็นความจริง พระองค์ทรงรักษาสัญญาของพระองค์เสมอ พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเราที่เราจะสอบผ่าน ถ้าเรากำลังอยู่ในบททดสอบ ขอทรงนำให้เราผ่านพ้นด้วยความจริงทุกประการ และจะไม่มีการโกหกสีขาว ขอทรงโปรดนำพระพึ่งพาพระวิญญาณของพระองค์และอยู่ในความรักความจริงของพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้านำให้เราจะเป็นคนที่พระเจ้าโปรดปราน และขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราเองจะได้รับความไว้วางใจจากพระองค์ และได้รับความไว้วางใจจากผู้คนรอบตัวเราเสมอ พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดเมตตาเราด้วย อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ นี่ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ